ค่ะผัดกะเพรากบนะคะ ค่ะ
เพราะในอดีตนั้นได้รักษาศีลและให้ทานด้วยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มในชาตินี้ก็เลยมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใสรูปงามกว่าใครๆคนที่ไม่เคยเป็นคน
ผัดกะเพรากบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เพราะในอดีตนั้นไม่รังแกใครไม่ยุ่งเรื่องของใครไม่ทำสิ่งไม่ดีกับคนอื่นในชาตินี้ก็เลยมีร่างกายที่แข็งแรง
ค่ะผัดกะเพรากบค่ะ อร่อยนะคะ
สามสิบสอง
ข้าวกบกะเพรา
คนที่มีอำนาจมีคนเกรงใจ
ค่ะ
เพราะในอดีตนั้น
อันนี้นึ่งอะไร
ใครทำความดีก็อนุโมทนาให้
นึ่งฟักทอง
ไม่อิจฉาริษยาใครในชาตินี้ก็เลยมีคนนับหน้าถือตา
มันจะดูตามหลักเลย นึ่งฟักทองนึ่งมันแก้วค่ะ
มีอำนาจมีบริวารมากมาย
แล้วของกิน อืม
หก
นึ่งข้าวโพดค่ะ
คนที่ฉลาดและมีสติปัญญาเป็นเลิศ
อืมแก้วนึ่งข้าวโพดค่ะ
เพราะในอดีตคบแต่คนมีความรู้คบบัณฑิตคบแต่คนดีๆฝึกสมาธิเจริญปัญญาอยู่เป็นประจำในชาตินี้ก็เลยเป็นคนฉลาดหัวไวมีสติปัญญาเป็นเลิศ เจ็ด
อันนี้ผัดกบค่ะผัดกบค่ะผัดกบค่ะ
ผู้ที่ร่ำรวยมีทรัพย์สินมาก เพราะในอดีตชอบให้ทาน
เดี๋ยวจะลาบไก่อีกแล้วนะคะวันนี้
รักใน
ลาบไก่ลาบไก่อันนี้
โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ผัดกะเพรากบนะคะ
ในชาตินี้ผลบุญก็เลยส่งผลให้มีทรัพย์สินมากมายมีเงินใช้ได้หลายหมื่น
จะทำต่อเนื่องเลยค่ะ ไม่ลาบหรอกวันนี้จะต้มเองไก่อ่ะ
แปด
วันนี้ผัดไอ้ผัดกบก่อนนี่
คนที่เกิดในตระกูลสูง เพราะในอดีตนั้น
ดูไข่นี่นี่มาไข่มันนี่นี่นี่มีไข่แล้วนะคะ
เทิดทูนบุคคลที่อุปเทิดทูน ทำบุญกับพ่อแม่
เอาแค่นี้นะคะคลิปสั้นเนาะ
ชีวิตเทิดทูนแต่สิ่งดีๆในชาตินี้ก็เลยทำให้มีชาติกำเนิดที่ดีอยู่สุขสบายเกิดในตระกูลที่สูงส่ง
เตรียมหอมเตรียมกระเทียม
ทำไมฝรั่งกินไส้กรอกทุกวันแต่ไม่เป็นมะเร็ง มีคนไข้